ใครอยากจะเล่นนะกิจกรรมมาขวาล่าง
โอ้จะเข้าได้ไหมเนี่ยว้าว
โอเคหมดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนี่ออกออกมาก่อนออกมาตรงที่ผมยืนเห็นไหมหัวแดงอ่ะ เห็นฟัดป่ะเห็นฟัดป่ะออกมาก่อนออกมาข้างนอกวงก่อน ออกมาออกมาให้หมดเลยออกมาให้หมดเลยใครที่เล่นอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะเลือกจุดเอายังยังยังโอ้โห เลือกจุดเอาข้างในหนึ่งจุดนะ
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่จะเปิดวาร์ปแค่สี่เหลี่ยมนี้นะสี่เหลี่ยมเนี่ยที่ผมยืนอ่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังยังยัง นี่เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยคือพีทผมวาร์ปไปที่หนึ่ง สี่เหลี่ยม อ่า เดินเดินอย่าใช้ skill อย่าใช้ skill โอเคนะเดี๋ยวผมนับสาม สอง หนึ่งแล้วเข้าเลยนะสาม สอง หนึ่งเลือกที่เลยครับ อ่า ได้ที่แล้ว
โหบานเลย
บางคนก็ไกลไป
อ่าพี่
ช่องบน
เลือกเข้าไปเข้าไปเข้าไปผู้โชคดีหนึ่งคนจะจะได้ warp ไป เดี๋ยวมาเดวรางวัลที่ผม สาม สอง หนึ่งไปครับ warp ขึ้นที่ใครอ้าวไหนหัวไหนใครเอ้าเข้าทำไมไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้าไหนหัวฟ้า ใครไปกี้ไปกี้ใครได้ไป
H X Z H Z
H Y Z อะไรเนี่ยคิว
รอเขาแดงเดียวพอแล้ว
คิวเก๋าคิวเก๋า
คิวเก๋า
โอเคนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวมารับทีหลังแล้วกันนะโอเคโอเคเดี๋ยวรางวัลต่อไปเป็นเป็นอันนี้
ไปไหน
ขาวฟ้าเว้ย
นะสกายขาวไม่มีเด็กทรงเด็กเส้นนะครับไม่ทักมานะฮะ มาหมดยังคนที่มาที่เหลือ
เปิดโปรก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวกดยารักก่อน
มาหมดแล้วนะคนเมื่อกี้มาหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมบอกกติกาเกมสองก่อน อ่าไป save มาก่อนเดี๋ยวเด้ง
ชายแม่งมีลุ้นสุดแล้ว
พร้อมมีมาหมดยัง
ยืนข้างไอ้ชายไอ้ชาย
เดี๋ยวรอรอในจุดก่อนเดี๋ยวรอในจุดก่อนสกายคาวเลยนะครับอันนี้ มาหมดแล้วนะมาหมดแล้วนะอีกคนนึงโอเคพร้อมแล้วนะครับเกมที่สองเดี๋ยวผมบอกก่อนว่ามันคืออะไร เกมนี้จะให้เป็น ไม่ใช่ใส่รหัสนะครับ รหัสห้อง
โคตรเบื่อ
อ่า
ไม่เคยใส่ได้
ไม่ไม่ไม่ดูก่อนดูก่อนอยู่ที่ความสามารถแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะตั้งห้องแล้วนะสาม สอง หนึ่ง ไป ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าดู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  รหัสอยู่ที่โบสถ์ครับ
บ๊ายบาย
อ้าวอ้าวยังไง
มันหลอกปะวะ
ไม่หลอกไม่หลอกโบสถ์มันมี warp กี่ warp ลองหาดูหน่อย
นั่งรอที่เดิมนะไอ้สัตว์วิ่ง
มีอะไรนะมีอะไรนะขออีกที
รหัสอะไรครับลองดู อ้าวตอนนี้ผมเจอคนมาดูแล้วแต่ว่าไม่ใช่รหัสที่นั่นนะมากรอกที่นี่ ทำเวลาครับผมใครจะเป็นผู้โชคดีตอนนี้ยังไม่มีมีคนมายืนจ่อแล้วยังไง ยังไงยังไงกำลังบวกเลขอยู่กึกกินเลขกึกกึก ตัดภาพไปที่ที่โบสถ์ที่โบสถ์กำลังนั่งลบบวกคูณหารมีคนวิ่งมาถึงแล้วยังไง นั่ง พิมพ์รหัสไหม เดินงงๆยังไม่มีนะตอนนี้ จำรหัสที่บวกได้แล้วยังไงครับมีคนมาแล้วเรียบร้อยมีคนเข้าแล้วนะฮะผม
พายแก้วไง
พายแก้วได้ไปนะครับ โอ้ที่ ไม่ต้องห่วงคนที่ได้แล้วเขาเล่นไม่ได้แล้วนะ อันนี้บอกก่อนเลยเดี๋ยวจะให้หา หัวแดงเหมือนเดิมน้องไทม์น้องไทม์จ้า เออเท้าแดงนี่ยากหน่อยนะ เกมนี้จะยากหน่อย
อยู่ไหนครับ น้องไทม์มินิ
โคตรครับ
พร้อมแล้วนะเดี๋ยว
หาตัวไหนครับ
ยังเดี๋ยวจะให้เข้า warp เข้าแล้วอย่าเพิ่งเข้า warp นะ ชื่อชื่อไทม์จ้ามินิครับอย่าเพิ่งเข้า warp เข้าไปแล้วอยู่หน้า warp นะ เข้าให้หมดก่อนรอให้เข้าให้หมดก่อน ยังไงทุกคนคิดว่ามองควร reroll ไหมไม่ไม่ดีกว่านะ จะได้เท่าถึงกัน
ไม่น่าควรดีโล
วิ่งไม่ได้แบบนี้ เออระวังอย่าขี่นกนะฮะ โอเคพร้อมนะ ไม่มีใคร
ให้ครบทุกคนนะ
ไอบีพร้อมมานะ จ่อ warp ครับเตรียมจ่อนะเตรียมจ่อนะ สามสองหนึ่งเข้าครับเข้าครับเข้าหาเลยฮะหาเลย หาเลยครับผม หาเลย ใครเจอแล้ว กติกาเอ้ยอย่า reroll ใครบอกว่าห้ามห้าม reroll ครับห้าม reroll
อะไรอ่ะ
อ๋อกรรมการโอเคหา
ดูด้วยนะฮะคดีเราตัดสินเลย
หา
กรรมการครับผมกรรมการ
อ๋อพี่พี่บีเป็นกรรมการนะครับ
ไอ้บีมดีโลเลยนะ
ลืมบอกอีกรอบนึงใคร
ผมเองผมเอง
ใครที่เจอตัวผมแล้วเดลไม่พอถ่ายรูปมาแล้วก็เซตอวตาร
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ปิ้น
ไม่เล่นก็ได้
เฮ้ย print screen นิดเดียวไม่ยากไม่ยาก
ไม่ทันหรอก
อย่านะครับอย่านะครับอย่าคิดจะโกงนะ
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ทำตามกติกาด้วยครับ ยังไงครับผม
ชื่อผมไหนวะเนี่ย
ไม่ถ้าผมเล่นอีกได้ผมก็ได้เอาเลย
เจอแล้วเหรอ ถ่ายครับขอแค่ถ่ายรูป
ได้แล้ว
ถ่ายแล้วเซตอวตารแล้วฮะ
อ่าเรียบร้อยเจอแล้วพี่โอ๊ต
โอ้ยไม่ทัน
เรียบร้อยโอเค
เดินผ่านเมื่อกี้
เมื่อกี้เดินมาแล้วรอบนึงนะเดี๋ยวไป
เขาเขาเซ็ตแล้วเขาลืมเปิดไมค์
เอาไว้ได้นะครับไม่ทันนะครับ
เนี่ยกูก็เซ็ตแล้วเนี่ยช้ากว่าอีอ้วนนิดเดียวเอง
ไม่ทันนะครับผม
แล้ว
เรามาเจาะวาร์ปกันเจาะวาร์ปที่คาฟ้า
อ๋อ
โอ้ยลุ้นอีก
กิจกรรมนี้นะฮะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งวาร์ปนะมาเจาะที่คาฟ้าซ้ายบนมาโอเคพร้อมนะเจาะวาร์ปกติกาคือเดี๋ยวผมจะ กดวาร์ปไปเมืองใดเมืองหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะกดพร้อมกันเลย แล้วผมก็จะเดินไปด้านซ้าย ซ้ายหน่อยหนึ่ง อ่าให้เห็นผมหน่อยแล้วใครเห็นผมก็เดวเลย โอเค
เดวเหรอ
เดวเดว พร้อมนะพร้อมนะ ทุกคน ชี้วาร์ปเลยครับเลือกเมืองมาเมืองหนึ่งเอาเมืองที่ชอบภายในใจ คิดว่าผมจะลงเมืองนี้แน่นอน โอเคนะ
โอเค
พร้อมนะทุกคนสาม สอง หนึ่งเข้าวาร์ปครับ
กดเข้ามอแม่งหล่นอะไรอย่างงี้
เข้าวาร์ปแล้วออกซ้ายครับใครเห็นผมแล้วเดวเลยครับหัวเขียวหมวก หัวเขียวหัวเขียว
ไม่เจอ
หัวเขียวหัวเขียวกระเด้งอยู่ยังไงใครเดวได้ไหม
หัวเขียวกันเด้งอยู่
เรียบร้อยได้แล้วนะครับ เอ็กซ์ตรีมได้มา เซมากูต่อยบอกสัตว์เอ้ยกูเห็นแล้ว
เมืองไหน
เอ็กซ์ตรีมได้นะครับ เดวพลาดเหรอเมื่อกี้ไปเดวอะไรเดวฝั่งตรงข้ามวะ
อวตารแน่เลย
เออดิ
ไม่ใช่ตอนนี้ผมอยู่เมืองมอนอก
อ๋อ
โอเคเรียบร้อยนะ ได้แล้วได้แล้ว
พี่ยังไปเจอไงครับคือผมกด teleport ไม่ได้มีตังค์พันเดียว
ไม่เดวไม่เดวแล้ว <laughs> มีผู้ชนะแล้วครับไม่เดวซ้ำครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปกับเมืองกับเมืองกับเมือง
ทำแจกซะยิ่งดีไหมเนี่ย
ลานลานแพนด้าเอ้ยไม่ใช่ทุย ลานขวาลานขวา
ลานแพนด้า
มาเล่นวาร์ปเหมือนเดิมเล่นวาร์ปเหมือน อันนี้ให้หมวกดำ หมวกดำพร้อมกับ ไข่นะไข่พี่พี่เจนให้มาหนึ่งอัน
ไข่พี่เจน
ไข่ใหม่
ไข่พี่เจนสีดำเปล่า
โอเคทุกคน
ไข่เค็มด้วย
ออกวาร์ปมาออกไม่ใช่ออกวาร์ปมาออกออกมาจากกรอบหน่อยครับออกมาจากกรอบหน่อยเดี๋ยวจะให้เข้าพร้อมกัน โอเคสาม สอง หนึ่งเข้าเลยครับเข้าเลย เลือกพื้นที่เอา นั่นแหละ
เนี่ยพี่กิ่งได้ชัวร์ผมว่าจะเดินไปตรงนี้
อ่า ชายก็มาว่ะ แล้วถ้าไอ้ชายได้นี่จะเดวยังไงเนี่ย
เดียวไม่ได้อะ
อยู่ในเฮดป่ะชาย
เปลี่ยนเปิดวาร์ปไม่ใช่เหรอพี่
พร้อมนะพร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
นั่งไม่ได้ไปนะพี่
วาร์ปขึ้น
เหงาไม่ขึ้น
เย็ดเก้ ไหนครับไหน
ไหนได้นะไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าใครได้แล้วเมื่อกี้
เข้าไม่ได้เหมือนเดิมครับ
ใครได้ไปเมื่อกี้ ไหนคนนี้ใช่ไหมแจ็คเดอะริปเปอร์ป่ะ พี่แจ็คป่ะเมื่อกี้
ใครวาร์ปไม่ขึ้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเคนั้นไข่กลับไปนี่ไป
เนี่ยตรงผมเนี่ยขึ้นตรงนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อนรางวัลเล็ก